ตาเก็บเถอะ
แขกแขกไม่ได้รับเชิญเต็มเลยที
ไหน
นี้แขกไม่ได้รับเชิญเลย
เขกอะไร
นี่ดิแขก
ฮะ
โอ้ย เต็มเลย แขกไม่ได้รับเชิญ เต็มบ้านเลย
ปังปังตาปังปังปัง
พอตอนเช้าถ้าเก็บไม่หมดมดแดงมาเต็มอีก
นี่
เออ
ว่างั้นเนี่ย
ต้องเก็บให้หมด เดี๋ยวต้องไปเอาไก่มาจากสองตัว
ฮะ
ต้องไปเอาไก่มาจัดการได้เอาไก่มา
แกน้อยนะ
อืม
น้อยมันจับมากินเดียว
อืม
เอาตัวคุ้นๆนะตา
คุณหมดทุกตัวแล้วหมูน้อยอ่ะ
นี่
โอ้ยฮะ อันนี้ก็เต็ม
ไหน เต็มไหม
นั่นเต็มแหละอันนี้ก็ หลายๆเลยนะ โอ้ย คัก แมงเหม่า เป็นกองกอง
เป็นกองกัน
เป็นกองกอง <laughs> มีแต่ไหน ลุกมาตั้งแต่ จะทุ่มห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม ห้าทุ่ม
เปิดไฟมีโอกาสเปิดไฟเก็บแมงเหม่า <laughs> ต่อเลย
อืม
เข้าไปทำอะไรดี แมงเหม่า
ไปตกเบ็ดนี่ปลาตีดีนี่
เก็บไว้ไงล่ะ
ฮะ
จะไม่ตายนี่
อะไรตาย ตา
จะเก็บไว้ยังไง เอาเด้อใครจะเอาเหยื่อเบ็ด
อย่าเบ็ดปลาตีดี
อืม
อืมจะกิน กินกองกองเลยเนาะ
คืน คืนทั้งคืน <laughs> เก็บแต่แมงเหม่า ปู
โอ้ย
ไปไหน สู้สู้มัน เอา นั่นน่ะ ดึงออกไปเสียก
ตาคนคน งูตะบูมันถอนมาเลยเห็นไหม มันเสียขึ้นมาเลยตะกี้ ดูกูไม่อยู่เลยว่ะอ่ะนะ
ต้องตะปูยาวกว่านี้
นี่
ดี
นี่เต็มเลย ที่เขา จะลุกกับที่
จะด่วนลุกด่วนนั่งไปไหนก็นั่งอยู่นั่นแหละก็นั่งอยู่นั่นแหละ
ลุกยาก
ลุกไปไหนอีก
ยากเลย โอ้
มดเป็นไหมนี่
หมดแล้วหมดคืน
นี่
คนคนปากคน คนคน อืมดูขี้เดียว เหยียบเละเลยสิ อืม มือช่วยเจ็บไม่ทันแล้วแก มันมาอีกตัวน้อยก็โอ้ยเยอะแยะ อู้เลยไหลเลยอู้เลยไหลเลย อืม
อืม คักเลย
ทำไปเจ็บอือเอวเจ็บนั่น
อืม ทำไงล่ะ มันมารุมๆเนาะ
ตาคุณจ้ะ กดอีก
เดี๋ยวก็พัก พักได้ คัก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 
ตาคุณจ้ะ
ทำกระดานเปียกๆกวดมากวดมา ทำกระดานเปียกๆแล้วก็กวดมากวดมาให้ปีกมันเปียก หอบ
ทานนี้จ้ะ รู้จ้ะ
เดี๋ยวก็บางแล้ว
หึ
เดี๋ยวก็บางห่างแล้ว ทำ ปีกมันเปียกแล้วมันก็บินไม่ขึ้น
อุ้ยเป็นกอง ตาคุณตาตา
ว่าคักเถอะวะ
ตาคุณ
ในกรุงเทพมีไหมวะแมงเม่า มีแต่บ้านนอกนี่ กรุงเทพมีไหม
หายเยอะจ้ะ แล้วคน
เออคักคักคัก
อืมจะมาเลย
ของแท้ของแท้
ไม่ไหวเลยมาก
ของแท้นี่นี่ของแท้นี่นี่
ของแท้ของแท้ของแท้นี่ ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ อืมมามากจ้ะ
เขามีบ่อปลามาเอาเด้อ
เบ้ยไม่เคยหรอ
เลี้ยงปลา
เอาไปเลี้ยงปลาใช่ไหม ปลากินแล้วกันเลยเนี่ย
โอ้ยเหมาะเด้
นี่ มามากเลยจ้า มามากเลย เต็มถังเลย
ที่แรกก็น้ำมากๆที่นี่เลยเป็นน้ำน้อยเลยทีนี้
อืม
ที่แรกก็น้ำครึ่งถังว่าแต่น้ำมาก มันนี่เป็นน้ำน้อยแล้ว
อ่ะคนคนคน อืม อืม
คนเรื่อย
แล้วคน อืมมาก มากมากค่ะ
หากินง่ายเนาะ <laughs> เออหากินของง่าย กินได้ก็กินไป
กบมีหรอกค่ะ กบไม่รอก
จัก ว่ากะว่าจะเก็บให้หมดกินให้หมดเป็นนี่
เอา งั้นหรอก
จัก
อืม
โอ้ย เมาใช่เมาใช่เมาใช่ มันได้จะหมดเป็นเว้ยว่าแต่จะหมดยังมาเรื่อยๆอีก หมดไม่เป็นเลยนี่ หมดเป็นนี่หมดเป็นนี่ อืม
คิดดู
โอ้โหโอ้ยโอ้ย ต้องทำแบบนี้ ทำให้ปีกมันเปียก ยุบเอาเลย ต้องคนด้วยคนด้วยถ้าไม่งั้น หรือจะพอ
ไม่พอแล้วเยอะๆมันเยอะมันก็เยอะเลย
นั่นแหละหรือจะพอ
มาคนตรงคนคนคน มาคน อืมมากเลย
พอไหม
ไม่พอแล้วเอาเยอะ
เอาจนหมดเลยนี่
อืม
หมดให้เองไหม
อืม
ถึงหกโมงเช้า <laughs> จะหมดไหมนี่ แม่ปี ลุกขึ้น ห้าทุ่มเนาะ จนตีสองตีสามไปแล้วอะ
จะกินอะไร
จัก
คน ถ้าฉันไม่มาช่วยทางนี้เกตเย็บไม่ทัน
ไม่ทันก็มันก็ คงจะไม่หนีแล้ว ถ้ามันอยากมามันก็ต้องมาอยู่นี่คือเก่าลุ่มๆอยู่นี่แหละ เหมามันชอบ ขึ้นเขา กองไฟหลอดไฟ ชอบเขากองไฟนี่ชอบเขากองไฟนี่
เต็มถังไหมตา
มันทำสักปานไหนมันจะหมดล่ะ
ครับหยอกหยอกหยอก เต็มเลยเอาเยอะ ยิงตะมาตา
อืม มาเรื่อย มาจนหมดหลังหมด
มืดหลังไหมอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้ยกูปวดเอวเลยแบบ ปวดเอว
ท้อแล้ว ท้อแล้วท้อแล้ว ท้อแล้วท้อแล้ว คนเจ็บท้อแล้ว ยอมเพลงของเมานี่แกนะ มัดมันมามากก็ละเจ็บมันก็แพ้มันเด้
นี่ละเจ็บสักทีเลย ตาคนกันตา คนกันคนกัน คนคน เดี๋ยวเลยจ้ะ โอ้ยมันได้ขึ้นมาแล้วแป๊บนึง
จะขึ้นมาเนี่ย เราถังอีกดิ
คนคน อืมอืม เขาไม่ลองเลย
บางทีไม่ร้อง
ลองได้ ฮะ
บางทีก็ไม่ร้อง
คนคนตาคน มีจะมา
โอ้